น้องพอสอยู่ที่ไหน งานอะไรครับ ไดโนเสาร์อะครับ น้องพอสอยู่ที่โรบินสันศรีสมานค่ะ นี่ไดโนเสาร์ขยับได้เพียบเลยนะเด็ก
ไม่ไม่ขยับขยับอย่างนี้
ๆระวังห้ามเข้านะเขาบอกไฟฟ้าแรงสูงนะเห็นไหมนี่
ที่ใครที่เขา
ป่ะ อ๋อ
ตาตัวนี้
นี่เด็กๆอุ้ยมีไดโนเสาร์ถูกฆ่าตายด้วยถูกกิน ไดโนเสาร์ถูกกินค่ะ เห็นเปล่าเห็นเปล่าเขาล้มเห็นเปล่า ไปดูสิ
ไดโนเสาร์กินกันเอง
เห็นไหมตัวไหนตัวไหน
ตัวนี้
ตัวนี้ถูกกินตัวนี้มันกินน่ะ
เหมือนช้างเลยอ่ะเหมือนช้างเลยวิวัฒนาการของช้างมั้ง
อ๋อ เห็นเปล่าล้มลงไปเลยอ่ะ
ทำไมมัน ทำไมไดโนเสาร์มันกินกันเองอ่ะ
อะไรนะ
ทำไมไดโนเสาร์มันกินกันเอง
กินกันเองวิตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ <laughs> อุ้ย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 เขย่าเลยค่ะจังคิตตี้ลองเข้าไปสิ อุ้ยน่ากลัว
ว้า
นี่ลูกไดโนเสาร์นี่นะ
ว ว่าจะจานว่าจะจาน
อ่ะไปดูตัวอื่นกัน โอ้นี่ไดโนเสาร์คอยาว กินผักอยู่ข้างบนด้วยนะโอ้แดดร้อนมากๆเลยค่ะ โอ้ นี่เขากำลังจะต่อสู้กัน นี่คือคิตตี้ดูแล้วเขากำลังจะต่อสู้กันแล้ว
จามัน
น่ากลัวมาก โอ้ เขาก็พริบตาได้ด้วยนะ เหมือนเลยอ่ะเหมือนมากเลย
ไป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 
ได้ โอ้นี่เพื่อนๆดูฝั่งนี้เขากินผักด้วยอ่ะเขากิน ตัวใหญ่มากเลยนะคะ โอ้แบบมีเยอะหลายตัวมากเลยอ่ะ อุ้ยดูหางสิหางจะฟาดหน้าแล้ว อุ้ย อันนี้เป็นแบบพันธุ์อะไร แล้วจังอันนี้พันธุ์อะไรไหนไปดูสิ อุ้ยมองไม่เห็นแล้วว่าป้าย อ่า อุ้ยอันนี้เป็นลูกไดโนเสาร์กำลังจะคลอด เห็นเปล่า
กำลังจะกินหรือเปล่า
อุ้ยอันนี้น่ากลัวสุด ไหนดูหางมันสิ <laughs> เสียงดังมาก ฮะฮะฮะ
อันนี้เป็นสัตว์เครื่องหมกข้างนะมันมีอันนี้
มันมีอะไร
นี่ไง
ใช่ที่ไหนเล่าใช่เหรอ
ใช่หนูขึ้นเป็นอย่างเงี้ย
อ่ะลองเข้าไปสิ
ถอดรองเท้า
ลองเข้าไปสิไม่ต้องหลอกไม่ต้องถอด
ไม่มีหรอก
เอ้ยน้องพอเข้าไปไหนอะ
จะเอาเข้าดู
อย่าไปปีนของเขานะเดี๋ยวของเขาล้มลงมา
ดูไดโนเสาร์ตัวนี้สิ
อุ้ยเขาขี่ได้ด้วยนะเพื่อนๆมีที่ให้ขี่รถไดโนเสาร์ด้วย เขาต้องเข้าฝั่งนู้น
น่ารัก
อันนี้จากเรื่อง Jurassic World นะคะน้องๆนี่ตัวกลางชื่อบลู โอ้ยน่ารักมากเลยอะ
เฮ้ยแม่มันจะมันจะกินไหม
อะไรนะ
มันจะกินในตัวนี้
อ๋อจะกินตัวนี้เหรออ๋อ เออเป็นไปได้
มันร้องใหญ่เลยอ่ะแม่
นี่ก็มีให้ขี่ได้ด้วยนะ นี่อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแต่เท่าไหร่ซื้อบัตรของเล่นสี่ใบค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้บัตรมาแล้วนะคะใบละห้าสิบบาท โอเคไป นี่ ของเล่นละห้าสิบบาทห้าสิบบาทห้าสิบอย่างห้าสิบบาทต่อคนนะคะ หลังจากที่ให้บัตรเขาไปแล้วนะคะ รอพี่เขาก่อนรอพี่เขาก่อน คิตตี้ไปตรงนู้นไปลูกปลามาแล้ว โอ้ยระวังลูกระวังลูกต้องฟังพี่เขาก่อนพี่เขาจะบอกให้ทำยังไง
เหยียบเหยียบที่เหยียบที่ฝาลูกเหยียบเหยียบมันรถรถเหยียบมันรถเก๋งอ่ะ ถ้าเบรกก็ปล่อย ทำไมหนูไม่ไปทางนู้นเหมือนคนอื่นแล้วอ่ะ
น้องพอไปอีกตัวแล้ว สองสาวนี้กลัวนะคะ กลัวเหรอคะลูก แต่ว่าไม่ชอบเหรอ
หนูเหนื่อยแล้ว
<laughs> ร้อนใช่ไหม น้องพอด น้องพอด อ แค่นี้ก็สนุกแล้ว จบแล้ว
อะไร
หมดแล้วนะน้องพอสไม่มีแล้วนะ
อ้าวเราอยากจับไปจับไหมอ่ะ
<laughs>
จะจับเจ้าอะไร เจ้าของมัน คิตตี้คิตตี้ไม่คิตตี้ก็ต้องจะเป็นเจ้าของมัน
อ๋อไม่กัดเหรออ๋อไม่กัดเจ้าของใช่ไหม โอเค
อย่างแม่อย่างสามตัวเนี้ยกัดแต่อยากลองขี่อ่ะถ้าขี่แล้วมันจะชินกับหนู
เหรอ อ๋อโอเคถ้าขี่เขาแล้วเขาจะไม่กินเราใช่ไหม อ๋อ หมดแล้วค่ะมีเท่านี้นะ
กินตัวนี้เหรอ
ขอ bye bye ก่อน bye bye ก่อน
แม่ แม่บูจะกินตัวหนูอ่ะ
ใช่ bye bye เพื่อนๆก่อนเร็ว
กลับแล้วเหรอ?